ราคาพิเศษสุดๆค่ะ ออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาท สวัสดีค่ะ ถูกและดีราคายุติธรรมต้องศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ค่ะ วันนี้ฝนพามาแนะนำนะคะ รถกระบะนะคะ mini truck ค่ะ แบรนด์ซูซูกินะคะ ตัวนี้เป็น Suzuki Carry ค่ะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะ ปี 2018 ค่ะ ยังไม่เคยติดแก๊สนะคะ ตัวนี้มาด้วยเลขไมล์นะคะ อยู่ที่ 50,000 กิโลค่ะ ราคาตอนออกป้ายแดงนะคะ อยู่ที่ 38,500 บาทค่ะ ตอนนี้ลูกค้าประหยัดไปถึง 160,000 บาทค่ะ ราคาของฝนนะคะ พิเศษสุดๆค่ะ อยู่ที่ 249,000 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับนะคะใช้บรรทุกของนะคะ หรือว่าใช้ในเชิงพาณิชย์ได้เลยค่ะ ตัวนี้กระบะด้านหลังนะคะ สามารถเปิดได้ทั้ง 3 ด้านนะคะ เหมาะแก่การขนย้ายสินค้ามากๆค่ะ หรือว่าลูกค้าจะเอาไปต่อเติมนะคะ ใช้เป็นฟู้ดทรัคนะคะ ก็ดีมากเช่นกันค่ะ เอาไปเสริมอาชีพกันค่ะ เดี๋ยวฝนพามาชมสเปคทั้งหมดนะคะว่า Suzuki Carry คันนี้มีสเปคอะไรให้บ้างค่ะ ไปชมกันค่ะสำหรับ Carry คันนี้นะคะ ฝนเพิ่งได้เข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้เก็บงานใดๆนะคะ เพียงแค่ล้างอย่างเดียวค่ะ accessory ที่ลูกค้าเปลี่ยนมาก็คือล้อแม็กอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กเดิมนะคะ จะเป็นล้อกระทะขอบ 14 แต่ว่าคันนี้ใส่มาให้นะคะ ก็คือขอบ 17 ลูกค้าสามารถเปลี่ยนไปเป็นสเปคเดิมได้ค่ะ เรามาชมส่วนของด้านหน้านะคะ ก็คือกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถค่ะ กระจังหน้าสีดำนะคะ ชายกันชนล่างสีดำค่ะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ แบบ 2 จังหวะค่ะ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนค่ะ ให้ความสว่างนะคะ ตัวนี้นะคะกระจกมองข้างสีดำค่ะ เข้าชุดกับมือเปิดสีดำนะคะ เดี๋ยวเราเปิดชมด้านในนิดนึงค่ะ ส่วนของด้านในนะคะ ที่เปิดกระจกนะคะ ก็จะเป็นมือหมุนนะคะ ตัวนี้ฝนได้มานะคะ เลขไมล์แท้นะคะ เช็คศูนย์ได้อยู่ที่ 50,000 กิโลค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดชมเลขไมล์นิดนึง 53,121 กิโลนะวันนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะเป็นแบบ power 2 ก้านค่ะ ตามสเปคเดิมจะไม่มีวิทยุมาให้นะคะ ลูกค้าสามารถใส่เพิ่มได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดา 5 จังหวะค่ะ แล้วก็เบรกมือ ตัวนี้นะคะเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ กระจกมองหลังค่ะ พร้อมที่บังแดดให้ 2 ตำแหน่งค่ะ แล้วก็ตัวจับนะคะ ตัวจับมือเปิดของห้องผู้โดยสารด้านข้างค่ะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการต่อเติมนะคะ เดี๋ยวฝนจะบอกขนาดนะคะของมิติตัวถังเนาะความยาวตรงนี้นะคะ 2,200 มิลลิเมตรค่ะ ความสูงตรงนี้นะคะ 360 มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างนะคะของส่วนท้ายนะคะจะอยู่ที่ 1,585 มิลลิเมตรค่ะ ลูกค้าสามารถไปใส่หลังคา หรือว่าจะไปใส่แบบ food truck ได้เลยนะคะ กระบะตรงนี้นะคะ ถ้าไม่ต่อเติมลูกค้าสามารถเปิดได้ทั้ง 3 ด้านนะคะ เหมาะแก่การขนของเพื่อความสะดวกสบายค่ะ ตัวนี้ได้มาเดิมๆยังไม่เคยติดแก๊สนะคะสำหรับราคาที่ฝนแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ ราคาฝนพิเศษให้สุดๆนะคะ 249,000 บาทค่ะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าไม่ดาวนะคะ ก็จะตกผ่อนอยู่แค่ 5,000 ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ต้องรีบโทรมาจองนะคะ เพราะว่าราคานี้ฝนมีให้แค่คันเดียวค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กังวลนะคะ ว่าดูรถเองไม่เป็นนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เรามีบริษัทที่รับประกันโครงสร้างตัวถังนะคะ มาตรวจสอบให้แล้วค่ะ ฝนมี report นะคะ รายงานสภาพรถนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรหาฝนแล้วก็ทีมงานนะคะ เบอร์ฝนฝากไว้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ฝนต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าฝนพามาแนะนำรถแครี่ราคาดีๆ แบบนี้อีกค่ะ ขอบคุณค่ะ โปรโมชั่นออกรถเริ่มต้นที่0 บาท ผ่อนได้นาน 84 งวด ดอกเบี้ยต่ำสุดจากทุกธนาคารค่ะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ซื้อได้ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการมาทดลองขับนะคะ search Google ง่ายๆว่าศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ค่ะ โชว์รูมของฝนนะคะ อยู่ที่บนถนนรามอินทราค่ะ กม.1 ค่ะ ซอย 5 แยก 9 ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการสอบถามโปรโมชั่นก่อนนะคะ สามารถโทรหาฝนน้องหนิง หรือว่าพี่นิกนะคะ เบอร์โทรฝนฝากไว้ภายใต้คลิปนี้นะคะ สามารถปรึกษาฟรีนะคะ 7 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนค่ะ หรือต้องการชมรถเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ www รถบ้านซอย 5 ค่ะ เรามีรถให้เลือกกว่า 200 คันนะคะสำหรับวันนี้ฝนต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้ากับโปรโมชั่นดีๆ ลดราคาพิเศษกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ